ดีค่ะ มาพบกับ JK โน๊ะ นะคะ ในคลิปนี้ JK โน๊ะ นำเสนอ บ้านพร้อมที่ดินติดทางสาธารณประโยชน์ค่ะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ แปลงนี้ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ อยู่ที่ตำบลทุ่งคอก อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เนื้อที่ขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ อยู่ติดทางสาธารณะเข้าจากถนนคอนกรีต ยี่สิบ เมตรนะคะ ล้อมรั้วเรียบร้อยค่ะ อยู่ติดถนนสองด้านเลยค่ะ ราคาแปลงนี้นะคะ ห้าแสนหกหมื่น บาทค่ะทุกท่าน เข้าจากถนนสี่เลนเส้นบางลี่หนองวันเปียงเพียง สองร้อย เมตร ห่างจากโรงพยาบาลพระสังฆราช ห้า กิโลเมตร ใกล้วัดทุ่งเข็ญ หนึ่ง กิโลเมตร ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกต เจ็ดสิบ กิโลเมตรค่ะ บ้านสวนในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ห้าแสนหกหมื่น บาท ราคาเบาๆค่ะ สนใจ ติดต่อนัดชมพื้นที่หรือขอข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้เรียบร้อยเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกๆท่าน สำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ